สำหรับหัวข้อนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการ integrate โอเค อ่า ขยี้ตานิดนึงนะฮะ ให้มีความตื่นตัวในการเรียน นี่ ใครอยากถามอะไรก่อนไหม ถามมาได้นะฮะ ระหว่างสอน วันนี้เรามีกันสิบกว่าคนเองตัวเอง เป็นคลาสเล็กๆของเรานะคะ น่ารักน่ารัก ก็มาพูดถึงเรื่องการ integrate อ่า คงไม่ต้องย้อนถึงขั้นแบบนิยามขนาดนั้น เรารู้อยู่แล้วที่ผ่านมาเนี่ย เราเรียนเรื่องอะไร การ diff ไปแล้วเนาะ diff เป็นยังไงฮะ <laughs> โอเค อะไรจ๊ะ สุนันทราจ๊ะ แต่อยากคุยอะไรกับอาจารย์หรือเปล่า <laughs> อ่ะ โอเค มาต่อกัน ทีเนี้ย อย่างตารางที่ตัวเองเห็นเนี่ยนะฮะ อาจารย์ก็จะมี เดี๋ยวก่อนนะ ลืมไปเลย ขออนุญาต record เผื่อของอาจารย์ล่มจะได้มี spare เดี๋ยวอัพให้นะคะ สำหรับคลิปเมื่อวานนี้ อือหือ รออัปโหลดให้เสร็จ แล้วก็เดี๋ยวอัพขึ้นให้ แล้วก็เอกสารด้วย ขอโทษที่เข้าใจว่าทำไปหมดละ ลืม ยังไม่ครบ ก็อาจารย์เขียนขาไปขากลับแบบนี้เนาะ ขาเนี้ยย้อนจากตารางทางขวามาทางซ้ายเนี่ย เด็กๆน่าจะคุ้นละ เพราะว่ามันอยู่ในเรื่องของรายการ diff ใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็น diff ของพวกตรีโกณ อ่า ผกผัน อ่า inverse ตรีโกณ อันนี้ก็ diff ตรีโกณ อันนี้ก็ diff expo diff log ใช่ไหม diff polynomial ทีนี้ขาไปอะค่ะ เรามาขานี้ปุ๊บ คราวนี้เราต้องการที่จะแบบกลับไปแล้วมันได้อะไรล่ะ อย่างเงี้ย อ่า สังเกตนะคะว่า เฮ้ย ทำไมเวลาเราเขียนแบบเนี้ย เวลาที่เรา diff อะค่ะ เราจะต้องได้อะไรออกมานะ มันมีค่าคงที่ใช่ไหม อ่า แล้วเรา diff กลับมาตรงนี้ค่าคงที่จะหายเห็นไหมคะ เพราะว่าค่าคงที่อะ เจอ diff ปุ๊บเป็นอะไรหมด ศูนย์ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะ สิ่งที่อาจารย์กำลังจะบอกคือ เวลาเรา integrate อะค่ะ ตามหลักของ math เราจะต้อง integrate ปุ๊บ อย่าลืมบวก c นะฮะ คือที่ผ่านมาเราก็พยายามอะ อารมณ์อร่วยให้ไป แต่ก็จะมีค่ะ บางเทอมที่เขาเรียกว่าไงอะ เข้มข้นเนาะ คือเราไม่ปล่อยเลยจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้านักศึกษาลืมบวก c หักคะแนน อะไรอย่างเงี้ย หรือถ้าข้อนั้นเขามี อ่า คล้ายๆกับอะไรอะ เงื่อนไข initial point หรืออะไรก็ตามอะมาให้ อย่างในตอนที่เราเรียนพวก โอ ดี อี ไม่รู้บางคอร์สได้เรียนไหมในห้องนี้ ตัวเองก็ต้องทำการหาค่ะ หาค่าคงที่จากการ integrate เนี่ย จากการใช้ initial condition ต้องขอบคุณเอกสารนะคะ เอกสารนี้มาจากนะคะหนังสือเล่มนี้จะทำโดยอาจารย์พันลบนะคะ อาจารย์รุ่นพี่ของเราเอง ก็มาดูนะคะ เราจำเป็นที่จะต้องรู้ส่วนประกอบ เวลาที่เราเห็นเครื่องหมายอินทิเกรตอย่างเงี้ยตัวเอง อ่ะ สัญลักษณ์แบบนี้นะคะ เขาจะเรียกว่าปริพันธ์ คือการอินทิเกรตละ ตัวนี้จะเรียกว่าอินทิกรัล ส่วนตัว fx ที่อยู่ข้างในเนี้ยจะเรียกว่าอินทิแกรน เสร็จแล้วเวลาที่เราทำการอินทิเกรตอ่ะ มันจะมีอินทิเกรตอยู่แค่สองแบบเท่านั้นแหละตัวเอง แบบแรกเนี่ยก็คือ อ่า มีเท่าไหร่ละ สิบเจ็ด คน โอเค เอ้ย เริ่มทยอยตื่นมาแล้ว เดี๋ยวปรากฏว่า เก้าโมงครึ่ง อ้าว ไม่มีแล้ว ปรากฏอาจารย์บอก หมดละ จบ ก็จะมีอินทิเกรตแบบ indefinite integral กับ definite integral คืออะไร indefinite ก็ไม่จำกัดเขต ตัวจะไม่เห็นขอบเขตล่างขอบเขตบน เจอแบบนี้นะคะหนูต้องบวก c นะคะ ส่วนถ้าหนูเจอในฟอร์มนี้ มันมีขอบเขตล่างขอบเขตบน เด็กเจอแบบนี้หนูจะได้คำตอบมาเป็นตัวเลขเสมอนะคะ หนูต้องแทนขอบเขตบน แล้วก็ลบด้วยการแทนขอบเขตล่าง โอเคนะ คราวนี้ก็มาถึงสูตร นี่ถึงสูตรแล้วตัวเอง จำกันได้ไหมคะ สูตรเหล่านี้ ตัวนี้ใช้บ่อยมาก พวกค่าคงที่อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คุณสมบัติการแจกแจงอินทิเกรตเข้าไป อินทิเกรตหนึ่งส่วน x ได้ log x มาจากไหนอ่ะ diff log x ได้หนึ่งส่วน x จำได้ไหม แต่สังเกตสูตรอินทิเกรตเราจะต้องบวก c เสมอ เพราะต้องคิดว่าเวลาเราย้อนกลับไปเรา diff ใช่ไหม diff ตัวเนี้ยไม่มีผล แต่อันเนี้ยมันในทางคณิตศาสตร์เขาจะเรียกว่าทำไมต้องบวก c เขาบอกว่าเวลาเราตอบอะค่ะ มันก็จะมีทฤษฎีต่างๆที่คิดขึ้นมา แล้วเขาก็บอกว่าการบวก c เนี่ย มันจะทำให้เราได้คำตอบที่สมบูรณ์แบบที่สุด เขาจะเรียกว่าเป็น family of solution ค่ะ เป็นครอบครัวของคำตอบ คำตอบเนี้ย อย่างเงี้ย อย่างตระกูล sin x เนี่ย บวก c ไม่ว่าจะบวกอะไรก็ตามที่เป็นค่าคงที่ตัวเนี้ย มันก็ถือว่าอยู่ในตระกูลของ sin อย่างเงี้ยค่ะ เป็นตระกูลใหญ่ พอดิฟตระกูลพวกนี้กลับไปยังไงก็ได้ cos หมดแบบเนี้ย สูตรที่จำเป็นนะคะ ซึ่งในนี้เราจะไม่ได้แยกว่าเป็นปริพันธ์ของ อ่า พหุนาม ปริพันธ์ของ log ปริพันธ์ของ expo อะไรเงี้ย อ่า เราจะไม่แยกแบบนั้นละ เพราะว่าการที่ขามาขากลับคล้ายกันไหม เหมือนกันไหมดีกว่า อ่ะเอาคำนี้ก่อน ไม่เหมือนซะทีเดียว แต่ว่าก็มีความคล้าย เช่น ปกติเราอะไร เรา diff sin ได้ cos แต่พอเรา integrate นะคะมันจะเป็น integrate sin ได้ลบ cos อย่างเงี้ย คือฟอร์มอาจจะคล้ายคลึง แต่ว่าไม่ได้เหมือนซะทีเดียว ทำยังไง ก็ต้องอาศัยการเห็นบ่อยๆ สูตรที่นักศึกษาทำผิดบ่อยนะฮะ นี่สูตรนี้ integrate a กำลัง x ได้ a กำลัง x log a นะฮะ แล้วค่อยบวก c คือที่บอกผิดอ่ะ จะเป็น a กำลัง x แล้วก็คูณเลย จริงๆ คือมันต้องเอามาหารอย่างเงี้ยค่ะ สูตรเนี้ยก็จะมีการออกสอบบ่อย ส่วนพวกนี้ก็ ถ้าสูตร basic เลยเนาะ ก็จะเป็นสูตรที่ แปด นี้ integrate sin ได้ลบ cos integrate cos ได้ sin integrate sec กำลังสองได้ tan อันเนี้ยบ่อยจริง ตอนเนี้ยกลับข้ามมาที่สูตรที่ สิบสี่ integrate หนึ่งส่วน root หนึ่งลบ x กำลังสอง dx เนี่ยได้ arc sin x บวก c ตัวนี้ก็บ่อย ทีนี้ ตอนนี้อย่าเพิ่งเครียดนะคะว่า เรียนมาก็แล้ว <laughs> ทบทวนก็แล้ว หนูก็ยังจำไม่ค่อยได้เลยอาจารย์ อืม เราก็มาดูว่า เดี๋ยว เดี๋ยวลองดูอีกทีนะคะว่า จะมีการช่วยในเรื่องสูตรไหม อ่า บางทีอาจารย์อาจจะมีหน้าแปะสูตรไว้ให้ หรือคือไม่ได้อยากให้ตัวเองเน้นเรื่องความจำ แต่อยากให้ตัวเองอะเน้นเรื่องความเข้าใจ อย่างการ integrate พวกนี้เรากระจายเข้าไปได้ใช่ไหมเนี่ยอาจารย์ก็บอกไว้เลยว่าสูตรหนึ่งสูตรสองนะ ดึงค่าคงที่ออกได้กระจายเข้าไปได้ เสร็จแล้วทีเนี้ยเวลาที่ตัวเอง integrate อย่างตัวเนี้ยอ่ะ polynomial x กำลัง n integrate ได้ x กำลัง n บวกหนึ่งส่วน n บวกหนึ่งใช่ไหม integrate cosec กำลังสองได้ลบ cot อย่างเงี้ยค่ะ สังเกตว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสลัดเครื่องหมาย integrate ออกไปหมดแล้วนะ ต้องบวก c ตัวเองจะจัดรูปจัดอะไรก็ตามเนี่ย หลังจากนั้นอะ c มันจะห้อยมาละ อีกข้อที่แบบเห็นบ่อยๆ ก็คือมัน integrate ไม่ได้โดยตรงอะแต่ว่าเราพอที่จะจัดรูปได้นะ เนี่ย อย่างตัวเนี้ยเรามี cos ส่วน sin กำลังสอง sin กำลังสองแตกออกมาได้นะคะเด็ก เป็น sin กับ sin ใช่ไหมทำไมถึงทำอย่างเงี้ย เพราะว่าสูตรที่ สิบสามอ่ะ เรามี cosec cot อย่างเงี้ยค่ะ integrate cosec cot ได้ลบ cosec และอย่าลืมบวก c เห็นไหม พอบรรทัดนี้อาจารย์สลัด integrate ปุ๊บ อาจารย์ก็จะบวก c บางครั้งมีการ simplify ก่อน อ่า ยังไม่ อย่างข้อนี้คือเราใช้การจัดรูป ข้อนี้เราใช้การ simplify เพราะฉะนั้นเนี่ย การ simplify คืออะไร ถ้าอยู่ในรูปเศษส่วนของพหุนาม เราทำให้มันกลายเป็นพหุนามแค่เหมือนตัวเดียวๆอะ เป็นเทอมๆได้จะดีมาก ถูกไหม เพราะว่าตอนนี้เราไม่เกี่ยวละ พวก diff ผลหาร diff ผลคูณ มันอยู่ในฟอร์มการอินทิเกรต เราต้องหาฟอร์มที่เราสามารถอินทิเกรตได้ ซึ่งตัวนี้เห็นไหมอาจารย์ใช้ว่า simplify อ่าจัดรูปให้ง่ายขึ้น ก็ทุกอย่างเนี่ยหารด้วย x กำลังสามส่วนสองฉันก็มานึกสิ ตัวนี้จริงๆมันคือ term by term เลยเนี่ย มันคือ x กำลังสามส่วน x กำลังสามส่วนสองบวก สองเอ็กซ์ กำลังหนึ่งส่วนสองหารด้วย x กำลังสามส่วนสองลบสามหารด้วย x กำลังสามส่วนสองเราใช้สูตรนี้ได้ค่ะ x กำลัง m ส่วน x กำลัง n ถ้าเมื่อไหร่ตัวฐานตัวนี้เรียกตัวฐานเนาะ ตัวนี้เราเรียกตัวกำลัง ถ้าเมื่อไหร่ตัวฐานเนี่ยมันตัวเดียวกัน เราจะเอากำลังตัวบนลบด้วยกำลังของตัวล่างอ่าแบบนี้คำนวณนะฮะ ตั้งใจคำนวณเลขนิดนึง อย่าให้ผิด พอเราอยู่ในฟอร์มนี้ปุ๊บ คราวนี้ได้แล้วค่ะ ตัวนี้ก็เข้าข่าย x กำลัง n ใช่ไหม อินทิเกรตก็ได้ x กำลัง n บวกหนึ่งส่วน n บวกหนึ่ง สามส่วนสองบวกหนึ่งก็คือห้าส่วนสอง อินทิเกรตตัวนี้ดึงสองมา อินทิเกรตหนึ่งส่วน x ได้ natural log absolute x สังเกตว่าสูตรอะเขาจะใส่ absolute แต่ว่าทำไม เอ๊ะ อาจารย์บางทีเราเรียนในห้องเราก็ไม่ใส่หรือเปล่า เหตุผลที่ไม่ใส่อะคือเราอะทิ้งไว้ในฐานที่เข้าใจว่า นักศึกษาทุกคนรับรู้ว่า argument นี่เขาเรียก argument argument ที่อยู่หลัง log ตรงนี้ค่ะ จะต้องไม่เป็นศูนย์ไม่ติดลบจำได้ไหม เวลาที่เราหาโดเมนอะอะไรก็ตามที่อยู่หลัง log จะต้องมากกว่าศูนย์อ่าเขาก็เลย assume ตรงนี้ไป ก็สามารถเอาเครื่องหมาย absolute ตัวนี้ออกได้ ตัวนี้ก็เข้าข่าย x กำลัง n บวกหนึ่งส่วน n บวกหนึ่งใช่ไหมก็ได้ตัวนี้ เสร็จแล้วลบๆก็กลายเป็นบวกจัดรูป เห็นปะพออาจารย์สลัดอินทิเกรตทั้งหมดออกไปปุ๊บเนี่ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บอาจารย์บวก c เลย ทีนี้ก็จะมีคนถามว่า อาจารย์อาจารย์สมมุตินะ หนูอะบวก c ไปละอ่าบางคนนี่ทำตัวนี้ก็แอบบวก หนึ่ง c ทำตัวนี้ก็บวกอีก หนึ่ง k ทำตัวนี้บวกอีก หนึ่ง l ไอ้พวก c k l ที่อาจารย์เพิ่งพูดเนี่ยคืออะไร คือค่าคงที่จากการอินทิเกรตแต่ละก้อน หนูจะทำไงกับค่าคงที่เยอะแยะขนาดนี้ เพื่อให้ง่ายนะคะเขาก็เลยบอกว่าเอาค่าคงที่มารวมกันหมด บวกแค่ หนึ่ง c พอค่ะ บวกแค่ หนึ่ง k หนึ่ง c หนึ่ง ค่าคงที่พอนะฮะ อ่ะ อันนี้ก็มาถึงเครื่องหมายที่อาจารย์บอก ถ้าหนูมีการ integrate อย่างเงี้ยค่ะ มีหัวท้าย มี lower กับ upper limit ให้หนูทำการ integrate ออกมาก่อน integrate ก่อนคืออะไรนี่ทำมาถึงตรงนี้เลย เพียงแต่ถ้ามันจำกัดเขตแบบนี้ หนูไม่ต้องบวก c ค่ะ เสร็จแล้วหนูค่อยแทนค่าขอบเขตบน แล้วก็ลบด้วยขอบเขตล่าง ดูตัวอย่าง ตัวล่างเรียกว่า lower limit ตัวบนเรียกว่า upper limit integrate ก่อน x square integrate ได้เป็น x cube divided by สาม จาก ศูนย์ ถึง หนึ่ง การแทนสำคัญค่ะ แทน หนึ่ง ไปก่อน คำนวณออกมา ลบ แทน ศูนย์ เข้าไปค่ะ คำนวณออกมา แล้วค่อยมาหักลบกัน ดูข้อนี้นะคะ integrate ศูนย์ถึงสาม ของ x cube minus หก x integrate ตัวนี้ได้ x to the fourth ใช่ไหมส่วน สี่ ลบ หก x square ส่วน สอง จาก ศูนย์ ถึง สาม แทน สาม ก่อน เห็นปะแทนตัวบนก่อนนะ คำนวณออกมาค่ะ นี่ เราจะได้ตัวนี้ออกมา เห็นไหม เนี่ย ก้อนเนี้ย ก้อนจากการแทน สาม ลบ ศูนย์ ใช่ไหม จากการแทน ศูนย์ แล้วหนูค่อยมาคำนวณ จริง ๆทำมาถึงตรงเนี้ยคำนวณค่าผิดนะ ถ้าเป็นอาจารย์อาจารย์ก็จะหักแบบ ถ้าเต็ม สิบ ก็อาจจะหักแค่จุดห้าอย่างเงี้ยค่ะ คือมันเป็นการผิด การผิดที่ มันไม่ใช่ major เนาะ มันเป็น minor อะทีเนี้ยมันก็มาถึงทฤษฎีต่อมา The Fundamental Theorem of Calculus ชอบมาก ตัวนี้ตัวเองรู้อยู่แล้ว มันก็คือการ integrate แบบจำกัดเขตที่เราเจอเมื่อกี้ แต่ว่ามาดูอันนี้นิดนึง ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามตัว diff อ่า integrate term เสมือนกับว่า diff กับ integrate อะค่ะ เครื่องหมาย operation สองอันเนี้ย มัน อ่าเขาเรียกว่าอะไร cancel กันไปอะหักล้างกันไป มันก็จะเหลือแค่ตัวฟังก์ชันข้างในนี้ เพียงแค่เรา diff เทียบ x integrate ไปถึง x เห็นปะ x กับ x เหมือนกัน solution ตัวนี้ค่ะ ft dt เนี่ยจะกลายเป็น fx ทันที เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยกลัวหนูงง อาจารย์ก็เลยเขียนตรงนี้ขึ้นมาว่า ถ้าสมมุติหนู d by du integrate จากค่าคงที่ใดๆก็ตามเลยนะ ไปจนถึง u ของ fx dx เนี่ยเสมือนกับว่านี่ก็ u นี่ก็ u ต้องตัวเดียวกันนะ เสมือนกับหนู u เออโยน u ลงมาใน fx เนี่ย หนูก็ได้ fu เลยเป็นคำตอบ ดูตัวอย่างค่ะ หาอนุพันธ์ค่ะ gx ถูกไหม เพราะว่า อินทิเกรตเทียบ t แต่ตอนแทนแทนถึง x ฟังก์ชันสุดท้ายต้องเป็นฟังก์ชัน x หนูก็ d by dx อินทิเกรตตัวเนี้ยทั้งหมด เฮ้ย นี่ก็ x นี่ก็ x เพราะฉะนั้นคำตอบเสมือนโยน x เข้ามาในฟังก์ชันนี้เลยค่ะ square root หนึ่งบวก x กำลังสี่ คราวนี้มาถึงตัวนี้ เฮ้ย ตัวนี้ x ตัวนี้ x ไหม ไม่ x มันเป็น x กำลังสอง ทำยังไงล่ะ เทคนิคค่ะ เราจะใช้การแปลงกายมันก่อนอ่ะจากนั้นใช้ chain rule การแปลงกายง่ายๆค่ะ ตัวบนเนี้ยเป็นอะไรก็ช่าง จับมันเท่ากับ u เลย คราวนี้ u มันก็จะเป็นฟังก์ชันของ x ละ ถูกไหม เพราะ u เท่ากับ x กำลังสอง ทีนี้ค่ะ ตัวนี้ล่ะ สูตรเนี่ย เอ้ย โจทย์เนี่ย เขาให้หา d by dx แต่ d by dx เนี่ย มันหาตรงๆไม่ได้ เนื่องจากเรากำหนดให้ตัวบนเนี่ยเป็น u ไปละ d by dx เนี่ย มันเลยเกิดจาก d by du แล้วค่อย du by dx เห็นไหมคะ เป็น chain rule แบบนี้ แล้ว du by dx คืออะไรนี่ du by dx คืออะไร คือ สอง x ไง ก็ u เท่ากับ x กำลังสอง เพราะฉะนั้นเสมือนกับว่า เราก็แอบยัด d by du เนี่ย เข้ากับก้อนนี้ เพราะว่าตอนนี้เราเปลี่ยนข้างบนนี้เป็น u แล้วใช่ไหม พอให้ข้างบนนี้เป็น u เนี่ยอาจารย์ก็ทำทีละ step มา พอเป็น u ปุ๊บ มันไม่ใช่อ่ะ แต่ว่า d by dx มัน split out ได้เป็น d by du du by dx แล้วก็ d by du มาแปะไว้กับก้อนของฟังก์ชันนี้ เพราะว่าเราแอบเล็งตรงนี้ไว้ มันต้องตัวเดียวกัน แล้วก็ du by dx อยู่ตรงนี้ มันคืออะไร มันคือ x กำลังสองใช่ไหม มัน diff ของ x กำลังสองก็ได้ สอง x ตัวนี้คืออะไร เสมือนกับการโยน u เข้ามา มันคือ sin u แล้วก็ u คืออะไร u คือ x กำลังสอง เห็นปะ นี่เราก็ได้ออกมาแล้วเด็กๆ จบแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการใช้สูตร แล้วก็สิ่งสำคัญคือ fundamental theorem of calculus นะคะ เป็นไงบ้างเด็กๆ ยังอยู่ไหมคะ กินกาแฟไหม
อยู่ครับ
กินกาแฟไหม ใครอยากเห็นหน้าครูมั่ง อาจารย์โชว์หน้าสดให้ดู ตาเอ๋ อุ๊ย ตกใจอ่ะ คนตกใจค่ะอาจารย์ กิน bread ไหม ปิ๊บปิ๊บ อุ๊ย ตายละ หล่น กิน coffee ไหมเด็กๆ จารย์เลี้ยง เลี้ยงทางออนไลน์ ตัวถามหน่อยดิ ตอนนี้นี่ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ โรงหนังเปิดหรือยังอะคะ มีใครรู้มั่ง เปิดละ อ่า
เปิดแล้วค่ะ
โอเค เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยมาต่อคลิปใหม่กันนะ เอาเป็นคลิปสั้นๆไปก่อน